สวัสดีค่ะ ชุมชนคนหางานค่ะ วันนี้มาพร้อมกับตำแหน่งพนักงานฝ่ายผลิตนะคะ รายได้วันละ สามร้อยสามสิบหก บาทค่ะ มี โอ ที ให้ แล้วก็มีสวัสดิการอื่นๆอีกด้วยนะคะ ที่สยามฟู้ดค่ะ เพื่อนๆที่สนใจงานฝ่ายผลิตไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลยค่ะ บริษัทอาหารสยามจำกัดค่ะ เป็นผู้ผลิตสับปะรดกระป๋อง แล้วก็ผลิตผลไม้อื่นๆ เพื่อการส่งออกไปยังตลาดต่างประเทศนะคะ เปิดรับสมัครพนักงานฝ่ายผลิตด่วนค่ะ ทั้งชายและหญิง ไม่จำกัดวุฒิการศึกษานะคะ สัมภาษณ์พร้อมเริ่มงานทันทีค่ะ โดยเริ่มงานเดือนพฤศจิกายน ปี สองห้าหกสาม เป็นต้นไปนะคะ คุณสมบัติของผู้สมัครค่ะ สัญชาติไทย อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป สามารถทำงานล่วงเวลาได้ค่ะ สุขภาพแข็งแรง โดยมีสวัสดิการค่าแรง สามร้อยสามสิบหก บาทต่อวันค่ะ มี โอ ที มีหอพักฟรีน้ำไฟนะคะ หรือจะรับเป็นค่าเดินทาง สี่สิบ บาทต่อวันค่ะ ส- สำหรับคนที่พักด้านนอกนะคะ มีสถานพยาบาลค่ะ รถรับส่ง แล้วก็ชุดพนักงานให้ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะคะ เตรียมเอกสารค่ะ รูปถ่ายขนาด หนึ่ง นิ้ว สอง รูป สำเนาบัตรประชาชน สี่ ชุด สำเนาทะเบียนบ้าน หนึ่ง ชุด สำเนาวุฒิการศึกษานะคะ ถ้ามีค่ะ แล้วก็ไปกรอกใบสมัครได้ที่บริษัทอาหารสยามจำกัดค่ะ เวลา แปดโมงเช้าถึงบ่ายสาม ที่ป้อมรปภหนึ่งนะคะ สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ สาม แปด สอง เก้า หนึ่ง สาม แปด แปด ต่อ สองศูนย์สี่ แล้วก็ สองสองหก ค่ะ โดยที่ตั้งของบริษัทนะคะ อยู่ที่เลขที่ สองหนึ่งแปด หมู่ แปด ตำบลหนองอีรุน อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรีค่ะ เพื่อนๆที่สนใจนะคะ เตรียมเอกสารให้พร้อม แล้วก็เข้าไปสมัครกันได้เลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหางานกันอยู่นะคะ ไม่อยากพลาดข่าวสารงานใหม่ๆค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ